สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับคนมี FOMM อีกแล้วนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราทำการเช็คระยะไปนะครับ ปรากฏว่าช่างเชิดนะครับ พี่เชิดและพี่ปึงนะครับ ได้แนะนำผมว่าลมแอร์ไม่ค่อยออกเลยนะครับ น่าจะต้องเปลี่ยนกรองแอร์นะครับ แล้วก็ถ้าซื้อกรองแอร์มาพี่เขาเปลี่ยนให้ได้เลยนะครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อเตรียมไว้ก็เลยไปดูใน Shopee นะครับ ก็จะไปซื้อเจ้าเดิมนะครับ ที่เคยซื้อก็ปรากฏว่าหมดนะครับ ก็เลยซื้อเจ้าใหม่นะครับ ก็ของเราใช้ของ Toyota ได้เลยนะครับ ห้าศูนย์เก้าสี่ นะครับ เนี่ยฮะ ดูสิครับ ของใหม่เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนของเก่าเนี่ยครับ ผมถอดออกมาจากในรถของผมนะครับ ตกใจเหมือนกันนะครับ ทั้งขนบุญรอดนะครับ <laughs> แล้วก็ฝุ่นนะครับ โอ้โห อัดเยอะมากๆเลย ถึงว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ พี่เชิดบอกว่าลมไม่ออกเลย เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ ดูสิครับ ดำเขลอะมาก แต่ตัวนี้ Made in China นะครับ แล้วของที่เราสั่งมาใหม่เป็น Made in Thailand ประสิทธิภาพคงไม่ต่างกันนะครับ ทีนี้ผมก็จะแกะเลยนะครับ ใช้ขาตั้งกล้องแบบใช้เข่าหนีบไว้นะครับ แล้วก็วิธีใส่ก็ง่ายๆนะครับ สำหรับรถไฟฟ้า FOMM ONE เนี่ย ก้มมองข้างใต้นะครับ ก็สามารถไปปลดสลักอยู่สองตัวนะครับ ที่เป็นตัวล็อกนะครับ แล้วก็ใส่แทนได้เลยนะครับ อันนี้เปรียบเทียบกันแล้วก็ต่างกันตรงสถานที่ผลิตเท่านั้นเองนะครับ โค้ดอื่นๆต่างๆก็จะคล้ายๆเหมือนๆกันนะครับ เราใช้เกรดเดียวกับรถเก๋งรถ โตโยต้านะครับ เนี่ยผมเคาะออกมานี่ฝุ่นเต็มเลยนะครับ พอดีมันช่วงนี้มันมีลมนะครับ เคาะแล้วฝุ่นปลิวไปด้วยไปเดี๋ยวเราเอาไปใส่กันเลยดีกว่านะครับ เอาไปติดตั้งกันดู ก็รถผมชาร์จไว้ด้วยนะครับ สายชาร์จก็ห้อยติดอยู่กับกำแพงตรงนั้น เนี่ยครับ อยู่ตรงจุดข้างล่างนี่เองครับ ที่เห็นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมมุมซ้ายบนนั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอากรองอากาศนะครับ ขึ้นไปสอดไว้แล้วก็ล็อกด้วยก้านสอง สองตัวเนี่ยครับ เสียบเข้าไปในช่องแก๊บแก๊บก็ล็อกอยู่ละนะครับ รถญี่ปุ่นก็จะทำง่ายๆแบบนี้ครับ ซ่อมบำรุงง่าย ดูแลง่าย ส่องง่าย เราก็จะเห็นจะรู้เลยว่าส่วนไหนมันมีความผิดปกติไปหรือเปล่านะครับ จะไม่ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เราจะได้ซ่อมบำรุงได้ง่ายๆเลยนะครับ และก็นี่ก็เช่นกันนะครับ สามารถดูแลซ่อมบำรุงเปลี่ยนกรองอากาศด้วยตนเองได้เลย ทีนี้เราก็มาดูสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ Airflow ตรงนี้ก็คือลูกศรชี้ขึ้นข้างบนก็คือเราเอาอากาศจากข้างล่างไหลผ่านกรองแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ ดังนั้นเราก็จะใส่เข้าไปในกรองแอร์ในลักษณะนี้ ผมทำการใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ล็อกไปด้วยด้วยก้านล็อกพลาสติกหนึ่งอันละ กำลังจะใส่อีกหนึ่งอันก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับ จะได้มีลมหายใจหอมสดชื่นนะครับ รถผมใช้มาแล้ว เจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับ ก็เปลี่ยนอันนี้เป็นอันที่สามนะครับ ไม่เปลืองนะครับ สองร้อยหกสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับ แอร์ก็เย็นฉ่ำเลย ทีนี้ทั้งฝุ่นทั้งกลิ่นนะครับ ก็สะอาดหอมสดชื่นแล้วนะครับ หรือถ้ายังไม่เพียงพอแนะนำวิธีนี้ครับ เอาต้นไม้ใส่เข้าไปในรถด้วย <laughs> เราเล่นนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ